เรามันจะแบบว่า
ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันพร้อมแล้วกับการเล่นเกม
เออ
อันนี้เริ่มอ่านแล้วเหรอ
Chubby Bunny
จ๋า
คุณต๊ะเชิญเลยค่ะ
บอกด้วยนะว่าอันที่เท่าไหร่
ชา Chubby Bunny
อ้าว ชิ้นที่หนึ่ง
จักรยานที่ถ่ายกับจักรยานใช่ปะ
อ๋อ
Chubby Bunny
หัวฟูมากเลย
ลองเหิดขึ้นมา
แล้วเสื้อในด้วยนะ
Chubby Bunny
ลองเงยแบบเยอะกว่านั้นดิ
มึงบอกชิ้นด้วยนะ
ออก
ที่สาม
พอออกเป็นเส้นนั้นเหรอ
มึงบอกให้หน่อยดิ
เออ
เดี๋ยวเราพูดไม่ได้
เออ
Chubby Bunny
มีให้มีนพูด จิน
ชิ้นที่สี่
เออหัวหน้า
หน้าโอ้ยหน้าโซมมากเลยอ่ะ
กูกี่ชิ้นอะ
เออไอ้นี่แบบเรียบ
แปด
เจ็ด
หน้าโซมมาก ไม่ใช่โซม
Chubby Bunny
โอ้ย
โอ้ยเก่งชิบหายเลย
ชิ้นที่ห้า
ชิ้นที่เจ็ดกูก็เต็มปากแล้ว
โอ้รูปนี้ก็สวยอ่ะ รูปนี้สวยดีเนาะ
Chubby Bunny
อืม
จะจะมุมนี้ไม่ค่อย
ชิ้นที่หก
ตรงเนี้ยสวย ตรงเนี้ยเสียแต่ตรงเนี้ยมันเหมือนโดนบังเหมือนกัน
ทำไมก็มีวะพี่นะ
Chubby Bunny
กูเริ่มพูดไม่ได้ละ
ชิ้นที่เจ็ด
ที่นี่เหมือนกระสือเลยอะมีหัวใจสีเขียวแล้วก็มีหัวออกมาถ้าไม่มีข้างล่างจะเหมือนกระสือ
Chubby
กูน่าจะกระโดด
Bunny
โอเค ชิ้นที่แปด
กระสือ
โอ้ยเท่ากันแล้ว
เขาทำลายสถิติมึงแล้วอ่ะ
บอกแล้วว่าปากมันกว้าง
อย่าให้หัวเราะ
มันไม่มีใครคิด
แล้วหนูร้อยแล้วหนูร้อย
อยากมาหัวเราะอย่ามัน
โอเคโอเคโอเค
Chubby Bunny
เอาชิ้นที่เก้า ขอสิบลูกค่ะ
มันจะหายใจไม่ออกนะ
ว่าเกินเกินเกิน
Chubby Bunny
ยังได้อยู่อีกวะ
เอาอีกลูกอีกลูก
ยังได้อยู่อีกวะ
เก่งอ่ะสิบ
โอเค
แค่แป๊บนึงค่ะไม่ไหวเมื่อตะกี้แค่
Chubby Bunny
เตรียมเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม
สิบเอ็ด
เนี่ย
โอ้
ติดทุเรียนไหน
ดูดิ
ได้ไงอ่ะ
โอ้เออ
แม่งเฮ้ยกำลังจะแพร่ออกมา
เตรียมรถพยาบาลอยู่ไอ้ตาหายใจไม่ออก
ให้ออกมาแล้วพูดไม่
เหรอ
จะสำลักแน่เลยเดี๋ยวอ่ะ
ได้อ่ะ
สิบสอง
สิบสอง
เหมือนเอาสำลียัดปากเหมือนตอนที่ว่าอุดฟันนะ เหมือนตอนถอดฟัน